เริ่มเริ่มจิตใจไม่ดีแล้ว เพราะว่าเห็นจาก ตัวอย่างจากที่บ้านไง เดี๋ยวทำทำนี่ทำทำทำ
เฮ้ย ที่บ้านอุทานว่าไง นิสัยไม่ดี ที่บ้านอุทานไง
จ๋า
ขอบคุณแม่หนุ่ยจ้า
ไม่อะไร ใส่สีส้ม ก็เลยเป็นพระหล่นไง เป็นเพื่อนได้ไหมไม่ไม่ต้องใส่ขาวแล้วจะเป็นชี นี่อะไรชีข้างหลัง ไม่ชีหนักใจ ไม่ชีใจแตก เริ่มไปเรื่อยๆแล้ว
แม่พร
เริ่มไปเรื่อยๆแล้ว
แม่พรเอาไปให้โบทีเดียว โอ้ยไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ามันยิ่งไม่เข้าอยู่
สั่นแล้วสั่นแล้วเอาถ่ายรูปด้วยถ่ายรูป ตกใจ ฮะ
เอาฝั่งไหนก่อนดี
ครับ ครับมองกล้องเลย จ้ามีนะฮะ ขอบคุณครับ ครับ
เขาใส่มงกุฎมาทำไม
โอเค
ไปไหน
ขอบคุณครับ
จะต่อแถว
มาต่อเลยฮะ
มุดไปไหนหาโบหาโบ
ชีกับใจ กับพระหล่น บ้านที่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานหนักหน่วงทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านช่วยบอกเล่า อยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อมันก็โอเคอยากให้อายช่วยเทฝากฝากให้ หากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่บ่นให้รำคาญมา มา มามาที่ควันตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียน นายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยกันจะได้มาช่วยรักษา บ้านที่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาที่หุงช่วยหา
ไปเอามาลัยออนไลน์มาช่วยเลี้ยง
พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจให้น้ำคุณน้อยไม่คิดคุณค่า รักพี่เถิดแม่ยอดที่ว่ามา
ขอบคุณลุงอ๋อยนะคะ
ที่มา เป็นทองแผ่นเดียวกัน
ร้องเพลงแล้วจะได้ถ่ายรูป ไม่ ร้องไปเลย ขี้เกียจลุก แป๊บเดียวเอง ร้องเองเลย
มาสิมา
แล้วก็ถ่ายรูปด้วย
มาสิมา
ป้านก
มาที่ควันตา
ท้องแล้วก็หันมาถ่ายรูปด้วย
มาที่แม่บ้าน
ไปท้องเองเลย
หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยกันจะได้มาช่วยรักษา
จบเพลงให้ไป
บ้านที่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาที่หุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้น้ำคุณน้อยไม่มีคุณค่า รักพี่เถิดแม่ยอดชีวามาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน ขอบคุณครับ